สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาดูเจ้าต้นแคคตัสต้นนี้นะครับ จะเป็นต้นที่ค่อนข้างใหญ่ประมาณสิบกว่านิ้วแล้วนะครับ ปัญหาที่เราเห็นตอนนี้ก็คือเหมือนน้อง ไม่ดูดน้ำรากไม่ดูดน้ำนะครับ จะเห็นได้เลยว่า ย่นมากข้างๆลำต้นนะครับ จะย่นเฉพาะฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะค่อนข้างตึง จะเห็นได้เลยว่า เรียกได้ว่าตึงกว่าข้างเมื่อกี้นี้เยอะ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นที่รากไม่สามารถดูดน้ำได้หรือว่าราก แห้งนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมารื้อรากดูระบบรากกันว่า รากของเจ้าต้นนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า พอน้องเป็น แคคตัสสายพันธุ์ยิมโนนะครับ ออกด่างเหลืองนิดๆนะครับ จะเห็นได้ว่าน้องมีสีเหลืองด่างนิดหน่อยครับ จะเป็นด่างที่ไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแม่แล้วให้ลูกค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ เป็นชำหน่อนะครับ แล้วก็ลูกที่ได้ออกมาก็ ถือว่าชำหน่อติดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ขั้นตอนการดูรากน้องอย่างแรกเลย คือเราต้องเอาน้องออกมาจากดินก่อนนะครับ เพื่อดูราก อุปกรณ์ที่เราใช้จะเป็นฟอสเฟตนะครับ ขุดน้องไปเลย แล้วก็พยายามประคองน้อง ถ้าเกิดมีอุปกรณ์กันหนามก็ได้นะครับ แต่รู้สึกได้เลยว่ารากน้องค่อนข้างแน่นนะครับ เราปลูกไปได้ประมาณ ต้นนี้เอาลงกระถางเปลี่ยนกระถางมาประมาณ เดือนหนึ่งได้แล้วนะครับ จะเห็นได้เลยว่ารากแน่นมาก ดังนั้นเราต้องเทดินออกก่อนนะครับ เราโรยหน้าดินเป็นหินภูเขาไฟนะครับ ส่วนในตัวดินน่ะ เราก็จะใส่เป็น พวกดินใบก้ามปูบวกหินภูเขาไฟนะครับ ดินน้องก็จะค่อนข้างร่วนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแยกแยกดินหน้าก่อน อ่า พอเห็นตัวต้นแล้วก็พยายามยกน้องออกเลย ระวังหนามนิดนึงนะครับ เพราะว่าหนามยิมโนเป็นที่รู้จักกันดีนะครับ เนื่องจากน้องหนามแหลมแล้วก็คมมาก เราก็จะเห็นได้ว่ารากเขาค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ทีนี้รากมีปัญหาหรือเปล่า เราก็ต้องมาดูรากนะครับ รากค่อนข้าง ก็มีรากที่ดีอยู่นะครับ แต่เหมือนเขาไม่ดูดน้ำ เดี๋ยวเราต้องแต่งรากเขาให้รากเขาสั้นกว่านี้ แล้วก็ ปลูกใหม่เหมือนรื้อรากเก่าออกครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้เราก็เดี๋ยวต้อง รื้อดินออกจากรากเขาก่อนนะครับ ต้องไปล้างรากเขา แล้วเราใช้ฟอสเซตขุดหน้าดินออกดินเก่า ต่อมาเราจะใช้เป็นการฉีดน้ำล้างดินออกนะครับ เพื่อให้ดินเก่าออกให้ค่อนข้างเยอะ เราจะได้ดูรากเขาได้ครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการล้างรากก็พอประมาณนี้นะครับเราที่เหลือเราก็ไปผึ่งให้แห้งรอให้น้องแห้งก่อนนะครับ เราค่อยมาแต่งรากแล้วก็นำน้องไปลงปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ จะเห็นได้เลยว่ามีรากเสียหลุดลงมาเยอะมาก เราก็ต้องแต่งรากอีกทีหนึ่งเนาะอย่างที่ว่ากันอันนี้ก็เนี่ย จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยปลายรากแห้งปลายรากเสียแล้ว อย่าง ว่าต้นใหญ่แล้วอายุเยอะแล้วเราก็ต้องนิดนึงครับคนเลี้ยงจะเห็นเลยว่ารูดออกมาเนี่ยจะเห็นเลย รากเสียติดมือเต็มเลย นี่นะครับพอสังเกตได้แล้วว่ารากของต้นแคคตัสเริ่มแห้งนะครับหลังเราเอาไปผึ่งแดดเราก็จะมาทำการตัดเล็มรากเขาเลยนะครับก็คือการเด็ดราก เน่าๆเสียๆออกไปก่อนนะครับ ส่วนรากโคนรากก็มีปัญหานิดหน่อยก็คือ เหมือนรากจะช้ำๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็พยายาม แก้ปัญหาไป ดูแลเข้าไปกันครับ คือหลังจากที่น้องไม่ดูดน้ำเราเล็มรากเลย โดยการที่เราตัดทิ้งออกไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวน้องตาย ตัดออกไปเลย เอารากฝอยออกเลยนะครับรากฝอยๆเนี่ยเราไม่อยากได้นะครับมันจะทำให้รากไม่ดูดน้ำ ฟอร์เซปช่วยก็ดีนะครับจะดึงง่ายขึ้น เราต้องเช็ครากเขานะครับตรงไหนที่มันแห้งแล้วเราตัดทิ้งออกไปได้เลย เขาแตกรากใหม่ค่อนข้างไวนะครับ จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับรากเขามีปัญหานะครับเราก็เด็ดทิ้งออกมาเลยตัดทิ้งออกเลย ก็ประมาณนี้นะครับเราจะตัดแต่งรากเขาออกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ได้พอประมาณ แล้วก็เดี๋ยวเราไปนำลงปลูกกระถางนะครับแล้วก็เช็คอาการน้องอีกที ก็ไม่มีปัญหาอะไรมา กระถางกันเราใช้เป็นดินเดิมกระถางเดิมนะครับเนื่องจากเราเพิ่งเปลี่ยนดินเนาะ ก็ประมาณนี้ เกลี่ย เกลี่ยหินภูเขาไฟนะครับ ให้กบรากเขานิดนึง หลายคนอาจสงสัยว่าได้ใส่ปุ๋ยออสโมโคสให้เขาแล้วหรือยัง หรือว่ามีสตาร์เกิลจีโรยไหม ต้องบอกเลยว่าดินเราเพิ่งเปลี่ยนประมาณสองอาทิตย์เองนะครับ แล้วเราสังเกตอาการน้องว่าน้องเหี่ยวเหมือนได้รับน้ำน้อยเราก็เลยต้องดึงรากใหม่ ดังนั้นเราก็ใช้ดินเดิมนะครับ แล้วเราก็แต่งรากเอา เพราะว่าครั้งที่แล้วเราไม่ได้แต่งรากให้เขานะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จวิธีนะครับสำหรับการ เล็มรากของเจ้ายิมโนต้นนี้นะครับ